ดีจนต้องแชร์สมุนไพรกินแล้วดีบำรุงกระดูกให้แข็งแรงคนสูงอายุหรือว่าคนที่มีอายุเยอะมากครับผมจะทำให้นะครับร่างกายนะครับเสื่อมสภาพของร่างกายครับผมก็จะทำให้เกิดปัญหาด้านสมองตารวมถึงกระดูกและก็ข้อเข่าต่างๆครับเพราะว่ายิ่งอายุเยอะครับมวลกระดูกต่างๆก็จะสลายตามอายุครับเราจึงจำเป็นครับต้องใส่ใจดูแลกระดูกของเราครับจะทำให้กระดูกของเราอยู่กับเราไปนานๆครับเพื่อนๆ1ครับขิงที่ บ้านของเพื่อนๆทุกคนมีอยู่อย่างแน่นอนครับ จะช่วยบำรุงกระดูกครับช่วยป้องกันโรคกระดูกเสื่อมครับยิ่งเราอายุมากเท่าไหร่ครับกระดูกของเราก็ยิ่งเสื่อมตามสภาพเรานะครับจึงต้องกินให้เป็นประจำครับขิงยังช่วยเกี่ยวกับระบบการย่อยอาหาร ป้องกันอาการหวัดโรคเบาหวานและก็อาการปวดศีรษะไมเกรนท้องอืดท้องเฟ้อครับแค่เรานะครับ ทานเป็นสดหรือว่าเอามาปั่นเป็นน้ำผักผลไม้ก็ได้หมดครับหรือว่าจะเป็นน้ำขิง ก็ยิ่งดีเลยครับเพื่อนๆทุกคนเพราะว่ากินตอนอุ่นๆนะมันสดชื่นเลยครับ 2. ตะไคร้ครับ ตะไคร้ครับเป็นสมุนไพรไทยของเราครับที่ ทุกบ้านนะครับหรือว่าทุกคนนะครับมีปลูกไว้อย่างแน่นอนครับเพราะว่าประโยชน์ของเจ้าตะไคร้นะครับสารพัดนะครับเป็นยารักษาโรค แล้วก็ทำใส่ในเมนูต่างๆครับตะไคร้ครับยังช่วยบำรุงกระดูกบำรุงฟันนะครับเสริมสร้างแคลเซียมให้แก่ร่างกายของเราครับยังนะครับรักษาโรคหืดแก้โรคระบบทางเดินปัสสาวะครับที่นิยมครับนำมาต้มเป็นน้ำตะไคร้ครับหรือว่าทำเป็นเมนู อาหารต่างๆได้ครับเพื่อนๆทุกคน 3 ครับหอมหัวใหญ่ครับก็เป็นอีกหนึ่งสมุนไพรครับที่มีอยู่ในบ้านของทุกคนอย่างแน่นอนครับ หอมใหญ่ครับเป็นผักนะครับ ที่ ใช้ประกอบ ในอาหารหลากหลายเมนูครับทั้งต้มผักทอดและก็ยำครับ เพราะว่ามันมี สารสำคัญครับที่ช่วยนะครับบำรุงกระดูกให้แข็งแรงครับเพิ่มความหนาแน่นของกระดูกบำรุงผิวพรรณครับแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระครับแล้วช่วยต่อต้านมะเร็งครับแล้วก็ช่วยลดความอ้วนลดไขมันในเลือดได้อีกด้วยครับแค่เราทานเจ้า หอมหัวใหญ่นะครับในทุกๆวันครับเพื่อนๆ 4. ขมิ้นชันครับก็เป็นอีกสมุนไพรหนึ่งที่ทุกคนรู้จักอย่างแน่นอนครับ สุดยอด สมุนไพรตัวนะครับที่มีคุณสมบัติในการรักษา ทั้งภายในและภายนอกครับช่วยดูแลกระดูกของเราครับบรรเทาการอักเสบแล้วก็อาการปวดบวมของข้อเข่าครับผม และช่วยเกี่ยวกับ รูมาตอยด์และก็ช่วยดูแลคนที่เป็นเบาหวานและก็ลดการอักเสบในเนื้อเยื่ออีกด้วยครับสำหรับคนที่เป็นเบาหวานครับแล้วก็ ช่วย ป้องกันยับยั้งมะเร็งได้อีกด้วยครับผมแค่เราทานขมิ้นชัน ในทุกๆวันครับจะใส่ไปในอาหารหรือว่าจะทานเป็นแคปซูลหรือว่าเป็นผงก็ได้หมดครับเพื่อนๆทุกคน ครับอบเชยครับ เป็นเครื่องเทศครับที่คนไทยรู้จักกันอย่างดีครับด้วยกลิ่นหอมไม่เหมือนใครครับมีรสชาติที่หวานอมเผ็ดครับ ยังช่วยดูแลกระดูกของเราให้แข็งแรงครับลดการเกิดข้อเข่าอักเสบอีกด้วยครับ แล้วก็โรคเบาหวานโรคความดันสูง แล้วก็โรคไขมันในเลือดสูงครับแล้วก็ดูแลระบบประสาทของเราครับแล้วก็ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดของเราได้อีกด้วยครับเพื่อนๆทุกคน 6. กระเทียมครับที่ทุกๆบ้านมีติดไว้อย่างแน่นอนครับ กระเทียมนะครับช่วยป้องกันและบรรเทาอาการของโรคข้อเข่าอักเสบครับข้อเข่าเสื่อมการกินกระเทียมเป็นประจำครับจะช่วยให้การเหล่านั้น ทุเลาลงครับเพราะว่าในกระเทียมมีสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่ากำมะถันซึ่งเป็นสารที่มีบทบาทช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของกระดูกและข้อต่อครับให้มีการเคลื่อนไหวที่ดีลดการปวดเกร็งและลดอาการปวดข้อครับแล้วก็ยังช่วยลดไขมันในเส้นเลือดแล้วก็ช่วยดูแลสุขภาพของเราอีกด้วยครับกระเทียมครับเพื่อนๆทุกคน